นั้นครับผม100เท่านั้นนะครับ มาผมไอ้สีฟ้ามาสีฟ้ามาโอ้โห 1,500ก็มา
วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีชาว All In ทั้งหลายด้วยครับผมแม่แล้ววันนี้อยู่ในเกม สาวถ้ำอีกเช่นเคยครับผมแม่วันนี้เราจัดกันแบบโหดๆเลยผมจัดไป294ครับผมแต่เราจัดกันเป็นตาละ50เลยผมแม่จัดหนักจัดเต็มครั้งแรกเลยผมแบบจัดแบบโคตรโหดเลยผมจัดไปตาละ50แบบครั้งแรกกันเลยนะผมอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยก่อนจะรับชมคลิปนี้เนี่ยผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งติ่งหูไว้ผมด้วยนะครับผม มาจะรออะไรกันล่ะครับไปกันเลยสิครับผมไปจัดไปเลยผมตาละ50ครับผมแบบโหดๆไปเลยนะฮะ แบบจัดตาละ50ครั้งแรกครับผมโคตรตื่นเต้นเลยครับทุกคน จัดกันไปยาวๆโอ้โหจังหวะนี้ยังไง มาครับผม ฟรีมา1มา2มา3มา4มา5ไปแล้วครับผมมา6โอ้โหไม้แรกเข้าฟรีแล้วผม เอาแล้วครับผมจัดไปฮะ จัดไปครับผมแม่ตาละ50อย่างตึงไปเลยครับผมแม่จังหวะนี้ ตอนแรกนึกว่าจะเดี้ยงตั้งแต่ต้นเกมแล้วผมโอ้โห มาครับผมคูณ4ไป คูณ4ไปอย่างตึงครับผมจังหวะนี้ จัดกันไปครับผม900ก็มา900ก็มาอย่างตึงกันไปเลยนะผม900มาอย่างโหดครับผม 20.00 ก็มาจังหวะนี้ยังไงโอ้โห160ไปแล้วผมจังหวะนี้มา 1,150 กันไปเลยครับผม จัดไปครับผมฟรีมา1มา2อีกแล้วนะผมอย่างสวยงามกันไปเลยนะครับ จัดไปครับผมจัดกันไปยาวๆเลยนะครับโอ้โหจังหวะนี้ยังไง ฟรีมา1มา2อีกแล้วผมฟรีมา1มา2ครับผมยังไงฮะ มา100เท่านั้นครับผม100เท่านั้นนะครับ มาผมไอ้สีฟ้ามาสีฟ้ามาโอ้โห 1,500ก็มาผม 1,500มาจังหวะนี้ 1,500มาผม 1,500มายังไงจังหวะนี้กระแทกไปยังไงโอ้โห 1,900ไปแล้ว 1,900ไปแล้วโอ้โห 11,000ไปแล้วนะผม 1,700ก็มาโอ้โห ตาสุดท้ายครับผม ตาสุดท้ายยังไงฮะ ตาสุดท้ายโอ้โหยังไงจบไป 13,000ครับผมโอ้โหสุดจัดๆกันไปเลยนะผม ไม่ไหวครับผมอย่างนี้ขออนุญาตสุดซอยไปเลยนะฮะไปฮะ สุดซอยกันไปเลยนะครับผม จัดกันแบบโหดๆไปเลยผมสุดซอยกันไปเลยนะจ๊ะโอ้โห 80.00 มาว่ะจังหวะนี้โอ้โหฟรีมาด้านซ้ายอย่างสวยงามกันเลยนะครับฟรีมา1มา2มา3โอ้โห ฟรีมา1มา2มา3ผมแทงอย่างตึงผมจังหวะนี้มา4ฟรีมา4ฟรีมา4ฟรีมา4ยังไง คิวมาอีกคิวมาอีกจังหวะนี้เอาแล้วผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหฟรีเข้า10ไปครับผมโอ้โหสวยงามครับผมฟรี2รอบไปแล้วนะครับผมโอ้โห จัดกันไปครับผมแม่200มาแล้ว400ก็มา400ก็มาจังหวะนี้ยังไงอีก8ตาเท่านั้นครับผมอีก8ตาเท่านั้นนะครับ6ตาสุดท้ายครับผม6ตาสุดท้าย5ตาสุดท้ายยังไง5ตาสุดท้ายยังไงยังไม่มีอะไรเรืองแสงครับผม4ตาสุดท้ายยังไง ยังไม่มีอะไรเรืองแสงครับผมจังหวะนี้ยังไง3มา2มาหรือเปล่า2มาหรือเปล่า2ไม่มาครับผมจังหวะนี้โอ้โห เรียกว่าไหลไปแบบโหดๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะโอ้โห เอาแล้วผมเอาแล้วยังไงยังไงยังไงจบมายังไงจบมา400เป๊ะไปเลยครับผม ไม่ไหวผมจบมา400เป๊ะอย่างนี้ต้องขออนุญาตจัดไปเลยผมแบบสุดซอยไปเลยนะฮะ ไม่ไหวแล้วผมต้องสุดซอยอย่างเดียวผมจังหวะนี้ เอาแล้วผม 160.00 ก็มา110โอ้โหแล้ววายมา840โอ้โหจังหวะนี้หน้าแดงมาหน้าแดงมา200,000โอ้โห อย่างเด็ดนะครับผมหน้าแดงมา200,000โอ้โหเอาเลยนะคุณเอ้ย โอ้โห เรียกได้ว่าเอาจัดครับผมสาวถ้ำของเราไม่ไหวสุดจะทนกันแล้วทีเดียวนะครับผมโอ้โห แม่ มาไม้แรกกันเด็ดกันไปเลยนะครับผมจังหวะนี้20,000ไปแล้วครับผมโอ้โห 20,000กว่าไปแล้วครับผมอย่างเด็ดกันไปเลยนะผมโอ้โหจบมา200,000กว่าโอ้โห ใจจะหายครับผมโอ้โหเอาแล้วผมวันนี้ก็บวกมา 210,984.00 ก็พอแค่นี้ดีกว่านะผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ่งหู ไว้ผมด้วยนะครับผม และสำหรับวันนี้เนี่ย บวกมาอย่างค่อนข้างแบบอย่างหนักหน่วงเลยผมผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ